น้ำบ่มีดอกอยู่นะ
ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมา ตัดไม้เฮ็ด โต่งเต้นติมิ้ว
ครับ
เออไปเฮ็ดเฮ็ดโต่งเต้นครับพี่น้อง
หาเบิ่งนี่ก่อน
ครับไป เฮ็ดโต่งเต้นไว้สำหรับใส่ เพิ่มเติมครับพี่น้อง ครับ ไม้ก็ต้องเป็นไม้ขนาด น้อยนะมิ้วนะ ต้องเป็นไม้ขนาดเล็ก ครับ
ช่องเจ้าชื่อหยังก็
อืม ฮะ
ช่องเจ้า
ช่องอ๋อช่อง หาอยู่หากินบ้านเฮาเด้อมิ้วไปบอก พี่น้องพรรคพวกเขาไปเบิ้ง ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ นะครับช่องหาอยู่หากินบ้านเฮาก็สิเป็น เกี่ยวกับวิถีชีวิต การทำมาหากินของพี่น้องบ้านเฮาเด้อ ครับ บอก บอกพี่บอกน้องบอกพรรคพวก โตเด้อ เข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิต
ช่องหาอยู่หากิน
นะครับท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง นะครับการหาอยู่หากินของบ้านเฮา การเกษตรครับพี่น้อง นะครับวิถีชีวิตนะครับ อ่าวิถีชีวิตงานบุญงานกฐินครับพี่น้องนะครับ การทำไร่ทำนาครับพี่น้องนะครับ การใส่เบ็ด ใส่มอง นะครับเดี๋ยวจะมีการไปทายห่างนกครับพี่น้องตอนนี้ยินข่าวว่านก นกกำลังลงตอนนี้มิ้ว
ฮะ
ไอ้หมอนมันใส่ได้มือนึงบักหลายตัวเด่นมันเอามาขายนกอ่ะ
ไปเซ็นไออมอนน่ะ
โอ้หมอนนี่มันเซียนนก มันไปใส่ไปทั่วละหมอน นะครับ หลังจากนี้แล้วก็ ที่เป็นหางหนูนะมิ้วนะ
ครับเรากลับไปร้อยหลังแล้ว
แม่นว่า
ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทายกับ ร้อยหลังไปใส่ตรงไหนนั่นแน่นะมิ้ว
ใส่สมอง
ตี้ ป้าติดทัวพี่น้อง เดี๋ยวให้ จังใดแห้งก่อนนะมิ้วนะให้น้ำมันแห้งก่อนนะ นะพี่น้องให้น้ำมันแห้งก่อนเดี๋ยวจะเป็นฤดู ล่าหนูพี่น้องนะครับ ล่าหนูก็มีหลายวิธีการพี่น้องกับหนึ่งเป็นกับ สองเป็นบ่วง ของมิ้วนี่ที่เป็นบ่วงหรือเป็นกับครับ
เป็นบ่วง
เป็นบ่วงเออบ่วงบ่วงเออต้องต้องต้องเรียกให้ถูก บ่วงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นกับพี่น้องนะครับเป็นกับเป็นลักษณะ เฮ็ดเป็นโกง นะครับไอเป็นลักษณะตัวหนีบ แต่ทบูนี่นี่พัฒนาครับพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่ากับมันเฮ็ดยากมันบ่สะดวกนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดเป็นระบบบ่วงบ่วงกับ ใส่ลวดนั่นน้ำมิ้วนะ ครับบ่วงห่างหนูนะพี่น้องสมมุตินี่ก็ เป็นบ่วงครับไปใส่บริเวณหนึ่งก็คือรู มันจะเป็นรูพี่น้อง เป็นรูของ หนูครับพี่น้อง มันจะเป็นทางอยู่ สองก็คือ ไปใส่บริเวณที่เป็นทางมันนะมิ้วนะ ทางหนูคือคันนาอย่างแหละนะมิ้วนะ คันนาครับ ใส่บริเวณคันนา
สามก็คือหอย
ครับหอยหนูเออทาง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 คือหอยหนู มันจะเป็นหอยหนู พานนะครับ หนูท้องขาว หนูหนูพุกนี่บ่ค่อยเห็นแต่มิ้วหนูหนูหนูพุกอ่ะ
เห็นอยู่
มีอยู่ว่ะได้อยู่นะ
ได้อยู่หนูแพง
เห็นว่าพ้นอยู่นะน่ะ มองหันเด้อปลาไอ้ หนูพุกเลยนะครับ อ่า เป็นปลา
พวกหนูแพง
หนูพุกหนูแผงครับ เขาพ่อเลี้ยงกันอยู่เด้หนูพุหนูพุกเนี่ย นะครับ เขาพ่อเลี้ยงกันอยู่แต่ว่ามันหักบ่แซ่บขึ้นหนูธรรมชาติหรอกครับพี่น้อง นะ
แซ่บอยู่คนที่มัก
แต่มันมัน มันก็ได้อยู่ครับ ก็เลี้ยงก็ได้อยู่พี่น้อง แต่บางคนเพิ่นว่าคันเป็นหนูเลี้ยงนี่ มันมันหลาย บ่คือไอ้ บ่คือหนูธรรมชาตินะพี่น้องนะครับ บ่คือหนูธรรมชาติ เนี่ยครับพี่น้องการคัดเลือก คัน คันที่จะไปเฮ็ดตรงเต้นก็ ต้องเป็นไม้
แก
ไม้แก่เนาะมิ้วเนาะ เป็นไม้แก่แล้วก็ลำบ่ใหญ่เกินไปนะมิ้วเนาะ ครับ จังซี่ต้องเอาไปผ่าบ่มิ้วหรือว่าใส่เป็นเป็นลำเลย
เป็นลำเลย
ใส่เป็นลำเลยนะครับบ่ต้องผ่าพี่น้องนะครับ บ่ต้อง บ่ต้องผ่า ใส่เป็นลำเลยครับเนี่ยพี่น้อง มีทั้งไอ้ด่าง สั้นด่างยาวกันทางของใส่มัน มันเป็นแบบน้ำลวดยาวๆเขาก็ใส่หลังใหญ่พี่น้องคัน น้ำลวดเป็นทางน้าเนาะ มันแคบๆมันก็ใส่หลังน้อยพี่น้องนะครับ พยายามทุกเช้าและเย็นพี่น้อง
แล้วเลยกิน
ครับยามตรงเต้น ป่าตรงเต้นครับพี่น้อง นะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกาเปิดเทอม
ครับ
เปิดเทอมครับ เปิดเทอมแล้วเนี่ยมีเวลาไปยามมาล่ะไปใส่กลับไว้ใส่ตรงเตียนไว้เนี่ยพยายามจะเศร้าตี
หลังจะเข้า
ฮะ
หลังจะเข้า
มันจะเศร้าอ๋อ สูนี่ได้ของเงินแม่บ่เนี่ยเติมน้ำเติมน้ำมันบ่เนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ขอ
ขออยู่เอ้าคือว่าได้ขายปลาขาย นกขายหนูอยู่
ขอคือก็
ขอคือเก้า <laughs> ขอมือละเท่าไหร่เติมเติมน้ำมันน่ะ
โดนโดน
โดนโดนเดี๋ย
แค่ละร้อย
เท่าไรอ๋อ ครับ เอาระวังระวัง คันมีมิมนี่เอาเป็นบ่มิ้ว
เอาไปเอง
ติ โอ้บ่ มื้อหลังคันพ่อมิมหรือพ่อเพิงที่ไปเอาเพิงมาบอกกันเด้อเดี๋ยวที่ไปถ่าย คลิปให้พี่น้องเฮาเฮาเบิ่ง เด้อ เดี๋ยวที่มาให้ค่าค่าขนม นะครับ
ดึงไฟแน่น่ะ
ฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงช่วย
จบจบวะสิ
มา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 นี่ เดี๋ยวดึงช่วย
ฮะ
มา
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งสองสาม โอ้มันติดถวันมิ้ว
หนึ่งพันเลย
หนึ่ง สองสาม
ดึงเจ้าดึง
มันติดถวัน
เดี๋ยวมันรีบพันเลย
มันติดเครือ
ดึงเลยเจ้า
ตีอ่ะ เออพี่น้อง
ดึงละโดด
เอออ่ะ มันติดเครือครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวกลับ
นี่ขั้นตอนเฮ็ดคัดเลือกไม้พี่น้องเฮ็ดโต่งเต้นครับพี่น้องเนี่ยครับอุปกรณ์ การดักจับสัตว์น้ำ ของภาคอีสานครับพี่น้องนะครับ เอาไว้ใส่ช่วงปลายฝนต้นหนาวได้พี่น้องเนาะบริเวณ ตาน้ำหรือทางน้ำ นะครับ ตาน้ำหรือทางน้ำปลาก็จะโดดมาใส่ โต่งเต้นเขาพี่น้องเขาก็พยายาม นะครับ ปลาโต่งเต้นมัน บ่ค่อยทนพี่น้องเพราะว่าอย่างที่มันโดดมาข้างแล้วนี่ส่วนมากมันจะตายพี่น้องครับ ส่วนมากมันจะตายนะครับเพราะนั้น นอกจากยามเช้ายามแลงแล้วนี่ช่วงปลาลงเนี่ยตอนเที่ยงนะมิ้วนะ
อืม
ยามเบิดมือก็ได้นะครับ ยามเบิดมือก็ได้ นะครับ
วิธีการทำ
เนี่ยที่การทำโต่งเต้นก็คือการคัดเลือก ไม้ที่ที่เฮ็ดเสาครับพี่น้องเฮ็ดเสาโต่งเต้นนะครับ อืม ครับนี่ ใช้ไม้ไผ่ละพี่น้องในครัวเรือนที่เขาปลูกไว้ นะครับ ปลูกไว้ริม ริมนาริมคลอง ครับอ่ะ นี่ครับ มื้อเช้านี่มาใส่เบ็ดได้ปลาคอน้อยได้มิ้ว
โอ้
สองขีดวะเด้
ใหญ่กว่านี้อยู่นะ
ดามมีดมันหั่นล่ะ